สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยที่แอดสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ วันนี้นะคะมาในราคาเดียวราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ สี่องค์ หนึ่งพัน องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเดียวเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย รายการแรกรายการที่หนึ่งนะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งค่ะ องค์นี้ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะ องค์นี้ พระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ รายการที่หนึ่ง ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เนื้อทองเหลือง สวยสภาพดีเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีมากๆเลยนะคะ รายการที่หนึ่ง พระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท วันนี้มาราคาเดียวกันเลยนะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์นั่งกลีบบัวค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์นั่งกลีบบัวนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ แต่ว่ายังคงสภาพดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นปีพศสองห้าสามสองค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นปีพศสองห้าสามสองแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดี ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้เลย ไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยจับโฟกัสนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหล่อแบบนี้ค่ะ รายการที่สาม เป็นเหรียญหล่อแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สาม สวยเก่าเลยนะคะ องค์นี้สวยเก่ามากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่รายการที่สาม เนี่ยนะคะ รายการที่สามค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ ตัวองค์พระเป็นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย นี่นะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งเพราะๆสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูทองสุขนะคะ เป็นเหรียญพระครูทองสุขใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าสวยๆดูดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นปีสองสี่เก้าแปดนะคะ วัดตโนดหลวงนะคะ ปีสองสี่เก้าแปด สวยๆเก่าๆเลยค่ะ ตัวเหรียญมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ห้า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อ เอ่อ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าๆตามสภาพแบบนี้เลย คราบกุคราบไข่นะคะ ตามซอกเต็มไปหมดเลยนะคะ สภาพเก่ามากๆเลยองค์นี้นะคะ รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หก นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการที่หกนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะ ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีแบบนี้ ด้านหลังค่ะ เป็นปีแปดสองนะคะ ดอกจันสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปด เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย เป็นพิมพ์เม็ดแตงเด็กๆคล้องได้ ผู้หญิงคล้องได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบหนาๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อทบ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญเนื้ออัลปาก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะคะ สวยๆ สภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญด้านหลังเป็นยันอกเราแบบนี้ค่ะ เอ่อ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้า รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวเหรียญเป็นองค์พระนั่งคุกเข่าใบหน้าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ ดูดีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง สามร้อยบาท มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อคงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันหนังสือแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดวังสัมภสัพพรสนะคะ วัดวังสัพพรสนะคะ แบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ขอบข้างดูดีค่ะ ขอบข้าง ไม่ค่อยจับโฟกัสนะคะ นี่นะ ขอบข้างดูดีแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยสภาพดีนะคะ รายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดวังสับปะรด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ เป็นเหรียญหลวง เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ คราบกุกเก่าๆตามซอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีค่ะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบข้าง นี่นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดท้ายน้ำ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นใบหน้าชัดเจนดูดีสีสวยแบบนี้เลย ตัวองค์พระนะคะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนว่ารุ่นสี่ค่ะ ปีสองห้าศูนย์แปด เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นที่สี่ ปีสองห้าศูนย์แปดนะคะ สวยๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะตัวเหรียญ รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นพระยอดธงนะคะ เนื้อโลหะสีทอง รายการที่สิบห้า พระยอดธงเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้ตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบห้า พระยอดธงเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆ เนื้อเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าสวยๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะตัวเหรียญ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้านะคะ ไข่ปลาสวยๆ เนื้อเหรียญสวยๆเลยค่ะ ไข่ปลาสวยๆ เนื้อเหรียญสวยๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ หนาๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกั่น เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย ไม่ทราบเนื้อค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเงินแบบนี้ ไม่ทราบเนื้อนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานยันด้วยนะคะ ใต้ฐาน สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ รายการที่ยี่สิบ พระปิดตาไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆดำๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพดี นี่ค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ ตัวหนังสือสวยๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้หนาๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวย สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆ ใบหน้าชัดเจนเก่าๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆตามสภาพเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญนาคปกค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหรียญนาคปกไม่ทราบที่นะคะ สวยๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี สองห้าหนึ่งสี่ ค่ะ ด้านหลังเขียนปี สองห้าหนึ่งสี่ นะคะ เหรียญนาคปก สวยๆ ออกวัดอุ่มพุทธารามนะคะ ออกวัดอุ่มพุละพุทธารามแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สวยเก่าสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ใบหน้าดูดีชัดเจนแบบนี้ ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ สภาพยังดีอยู่ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ปี สองห้าหนึ่งสอง นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ย ปี สองห้าหนึ่งสอง วัดดอนไร่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ ปี สองห้าหนึ่งสอง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ อ่า เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้นะคะ พระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบที่ เป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบกุเก่าๆตามซอกเต็มไปหมดนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ สามร้อยบาท พระสมเด็จไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ค่ะ เนื้อหนึบๆแบบนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงรายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้ออัลปาก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้ออัลปาก้าค่ะ สวยเก่าสภาพดีเลยนะคะ ใบหน้าชัดเจน ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งศูนย์สวยๆแบบนี้ เนื้ออัลปาก้าค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญ พระครูพิบูลนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นเหรียญพระครูพิบูลนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญใบหน้าดูดีชัดเจนแบบนี้นะคะ สวยเก่าสภาพดีตัวเหรียญสวยๆเลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองสี่แปดหนึ่งค่ะ พระครูพิบูลนะคะ ปีสองสี่แปดหนึ่ง ด้านหลังเป็นยันสวยๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมเงิน อ่า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญนาคปกพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญนาคปก เนื้อโลหะสีทองเก่าๆสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบมีรอยจานนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบมีรอยจานแบบนี้เลย เป็นเหรียญนาคปก มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะ เป็นครุฑนะคะ รายการที่สามสิบเป็นครุฑองค์ใหญ่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก เปิดหน้านะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าแบบนี้เลย ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นครุฑไม่ทราบที่ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามหนึ่ง เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่มีเสียงกิ่ง ตัวองค์พระนะคะ เคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์พระเคยผ่านการใช้งานมา สวยเก่าสภาพยังดีอยู่นะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์นี้นะ มีเสียงกิ่งใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เอ้ย รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสอง เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ สวยๆสภาพดี ราขึ้นที่เหรียญนะคะ ราดำขึ้นที่เหรียญสวยสภาพดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมา เหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดแปด สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ขอบข้างดูดีนะคะ ขอบข้าง เนี่ยค่ะ รายการที่สามสิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสาม เป็นเหรียญใบเสมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาไม่ทราบที่นะคะ สวยๆแบบนี้ เก่าๆสภาพใช้ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ศรีนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ศรี สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เหรียญใบเสมาขอบข้างนะคะ ดูดีแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่ๆแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ อัดคลิป อัดคลิปวิดีโอนี่ไม่ค่อยโฟกัสนะคะ แต่พี่ๆแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการที่สามสิบสามนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบสี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์เก่าๆสภาพใช้งานมานะคะ คราบเก่าๆขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง พระรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ สามสิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเจ็ดสวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าเก่าๆชัดเจนแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ สามสิบห้า เหรียญหลวงพ่อฉุย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆสภาพดีเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย สายด่วนปิดด่วนค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ